4ี่สี่เจ็ดเจ็ดลายเฉพาะตัวกันนี้ครับสานครับสี่เจ็ดแปดลายเฉพาะตัวกอนนี้ครับสวยงามสานครับที่สี่เจ็ดเก้าลายเฉพาะตัวกันนครับ ครับ E480 ลายเฉพาะตัวตอนนี้ครับผ่านครับ E481 ลายเฉพาะตัวตอนนี้ครับบัตข้อมือผ่านนี่เปนแรงยกครับมาล้สว,ว,ว,วย,ยางามเชาะหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับเ,เดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะโชคมวยนะครับกำหมัดนะครับต่อมานะครับนิ้วโป้งมาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับทีนี้เราจะจับบูมมลแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับแบบนี้นะครับโคนเล็บโคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมมลแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับหากข้อมือขึ้นนะครับตั้งศอกให้ศอกให้ตั้งฉากขนาดกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปลาลูกดอกนะครับกอนขว้างนะครับจับลุ่มๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนความรู้สึกลุ่มๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปลาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เพาข้อมือหักมานแบบนี้นะครับการคว้าง สะบัดพะมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับจะสะบัดให้ขมุดรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วดูแมลงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่ากว้าออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับโอเคครับ